หญิงสาวแห่งเหล็ก เจ้าช่างหายากยิ่งนัก ไม่แปลกใจทำไมเบรนิเอกถึงต้องการตัวเจ้า ตายหรือเป็น คริปโตเนียนน่ะอ่อนแอต่อเวทมนต์ <laughs> และกรงเล็บนี้ก็เหมือนกับเวทมนต์
คาร่า ทวยท่านเทพจะปกป้องเรา ข้าแปลกใจจริง ๆ ที่คนดุร้ายอย่างเจ้ายังทำตามคำสั่งของก็อดอยู่
ผิดแล้วเจ้าหญิง ที่ข้าเข้าร่วมกรอดก็เพื่อที่จะทำธุระกับเจ้า
จะแย่งชิงพลังแห่งทวยเทพ แต่กลับได้คำสาป Cheetah มาแทน
เป็นเหมือนของขวัญมากกว่า ทั้งแข็งแรงขึ้น เร็วขึ้น และกระหายเลือด ข้าน่ะกระหายเลือดพวกอเมซอนนัก
เจ้าต้องการเลือดเหรอ คำสาปของเจ้าไม่มีวันถูกถอน เจ้าควรได้รับมันแล้ว
ไงยัยบลอนด์ รออยู่ตรงนี้นะ ใจคอหล่อนจะให้ยัยนั่นตายเลยหรือไงนะฮะ
นี่มันไม่ใช่ธุระของเจ้า
จำที่แบทบอกไม่ได้เหรอว่าห้ามให้มีใครตาย
จะสั่งสอนข้าเหรอ อยากมีเลือดไหลบนป้ายหลุมฝังศพตัวเองเท่าไหร่ล่ะ
เอาเต็มกะละมังเลยไหมล่ะ ดูท่าว่าฉันจะรับใช้คนผิดซะแล้วสินะ ทั้งเธอและก็ไอ้ซูเปอร์แมนด้วย